เอาเลยเอาเลยสามเลย ใครเป็นผู้นำ สามได้เลยค่ะ
ได้ครับ
มองกล้องหรือมองมึง
เป็นยังไงบ้างครับพี่มีนได้ร่วมงานกับชาวนักแสดงชาวต่างชาติทั้งสามท่าน
เออก็ตอนแรกเนี่ยก็ กังวลเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนท่าไหน โดยเฉพาะกับแพจินยองที่ต้องเข้าด้วยกันเยอะๆเนี่ยเราก็ศึกษาศาสตร์การแสดงเกาหลีมาพอสมควร ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วพอได้เจอกันจริงๆ ก็ผมว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วเขาก็แบบทุ่มเทเต็มที่กับงานกับผมมากๆด้วยนะครับ จริงๆมีแบบจังหวะผิดคิวเล็กๆน้อยๆด้วยเหมือนกันนะ ตอนถ่ายทำ
เห็นบอกว่าเราไม่รู้ก่อนตอนรู้นี่เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าก็เคยเคยเห็นเขาผ่านทางคลิปผ่านทางอะไรมานะครับจากรายการของเขาก็ได้เจอตัวจริงก็ว้าวเอาไงล่ะทีนี้จะบูลลี่เขาลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับการทำงานมันยากหรือว่ามันง่ายไงบ้างแบบภาษาอะไรอย่างเงี้ยที่เราบอก
ถ้าถามมินมินสุดท้ายแล้วพอถึงจังหวะที่เราได้ไปถ่ายทำจริงๆอ่ะก็เหมือนเหมือนกันแหละครับสุดท้ายแล้วทุกๆงานเราก็เต็มที่แล้วก็ ผ่านมันไปด้วยความพยายามความสามารถของทุกๆคนที่ร่วมใจกันทั้งนักแสดงทั้งทีมงาน ภาษาถามว่ายากไหมก็ยากแหละ แต่เราคิดว่า ความไม่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบมีอาจจะมีตะกุกตะกักบ้าง มีถูกถูกผิดผิดบ้างอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มันก็ขายความขายการรวมตัวกันของนักแสดงจากหลาย ๆ ชาติอยู่แล้วอะฮะ
พอหลายๆชาติมันถือว่าเป็นงานใหญ่ สำหรับเรา
ใช่ทุกคนนะผมเดินมาถ่ายเนี่ยพยายามจะเอาสายสะพายใส่บ่าผมนะเป็นทีมไทยทีมไทยตลอดเลยนะก็กลัวเขาจะแซวเอาเหมือนกันแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราทุกคนก็ เต็มที่กับการแสดงด้วยกันนะฮะเอางี้ดีกว่าไม่ได้แคร์ว่ามาจากประเทศไหนหรือว่ามาจากเป็นใครหรอกเราว่าทุกคนก็มา ส่งพลังกัน
trailer ออกไปแล้วอะกลัวไหมว่าแบบแฟนคลับแพรเขาจะแบบ
<laughs>
นะอะไรเงี้ย
กลัวฮะกลัวแฟนคลับคุณแพรเขาจะเกลียดผมด้วยนะฮะเพราะผมทำร้ายเขาค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมก็กลัวแฟนคลับผมจะกลัวผมด้วยนะฮะหลังจากดูเรื่องนี้เสร็จก็ เป็นแค่การแสดงนะครับผมจริงๆเร็วกว่านั้นครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นจริงๆดีกว่านั้น
เข้าซีนอะคือเราจะต้องเป็นคนแบบว่าโหดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ติดออกมาข้างนอกบ้างไหมมีเผลอไหม
ไม่ค่อยนะคือหลังจากเราจบซีนอะไรเงี้ยเราก็ต้องคัดตัวเองนะครับผมก็เราว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่นักแสดงควรทำได้ มันเป็น requirement ที่ต้องทำให้เป็นเลยแหละครับคือการตัดตัดการแสดงออกจากชีวิตจริงอะเนาะเราก็ออกมาคุยเล่นกับร่วมกับกับทีมงาน appreciate ในผลงานได้แต่ว่าอย่าไปยึดติดกับมันนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตนะฮะ
กับเรื่องนี้เราคาดหวังขนาดไหนคะเพราะว่าพอมีหลายคนอาจจะได้ไปฉาย อีกหลายประเทศเลย
ก็ เออคาดหวังครับคาดหวังครับอยากให้ชาวต่างชาติได้เห็นผลงานของเราได้เห็นวิธีการนำเสนอแบบภาพยนตร์ไทยอยากให้เห็นความหลอนแบบไทยๆด้วยกันนะครับผมก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะไป ไกลได้รับคำชมที่ดีจากทั้งไทยทั้งต่างประเทศไปได้ระดับเอเชียระดับโลกได้ยิ่งดีเลยครับ
ขอแอบย้อนถามเรื่องรับปริญญา
ครับ
เป็นยังไงบ้างเออความรู้สึก ตอนนี้จบไปแล้วจริงๆรับไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อยังเหนียวตัวอยู่ทุกวันนี้แล้วครับคนเยอะมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาหากันแปลว่ารักผมมากจริงๆนะครับผมมันแน่นมากๆคนเยอะมากๆครับก็ดีใจที่ผ่านวันนั้นมาได้โดยยังไม่ติดโควิดถึงตรงนี้นะฮะ
มีของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองไหมคะเรียนจบ
พอเรียนจบแล้ว
ไม่มีฮะก็คือผมว่ามันมันผ่านมานานแล้วแหละมันผ่านมาแบบ สองปีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ของขวัญคงซื้อไปหลายชิ้นแล้วแหละระหว่างทางนะฮะก็ทำงานต่อแล้วก็นั่นแหละฮะของขวัญที่มีอยู่ก็จ่ายมันให้หมดหมดก่อนนะฮะค่อยไปเริ่มของขวัญชิ้นใหม่ครับผมอืม
อย่างวันนั้นแฟนๆมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรพิเศษไหมคะ
มีคนมีคนมาหาค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็มีคนแบบมอบของหลายๆชิ้นหลายๆอย่างให้เราก็ขอบคุณทุกๆคนที่สละเวลามีค่าสละแรงกายต้องแบบบางคนต้องฟิตซ้อมเลยนะเพื่อจะมานะครับผมแล้วก็มอบของขวัญน่ารักน่ารักเราเราเก็บไว้ทุกชิ้นเลยครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับผม
โอเคเนาะ
เรียนต่อไหมคะเจซีเรียนต่ออีกไหมคะ
โอเคเนาะ
เรียนต่อไหมล่ะฮะ พักก่อนเนาะ
โอเคนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับดูหนังกันสนุกครับทุกคนดูหนังกันสนุกครับ ก่อนก่อน